แสงไฟในห้องประชุมสว่างจ้า เสียงพนักงานซุบซิบกันเบาๆเมื่อเธอก้าวเข้ามา คุณทารา ชื่อของเธอคือที่รู้จักกันดีในโลกธุรกิจ หญิงสาววัย 40 ปีใบหน้าเฉียบคมดวงตาแน่วแน่ เธอไม่ใช่แค่ CEO ที่ประสบความสำเร็จ เธอคือผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ แต่คืนนี้เธอรู้สึกอ่อนล้า เพราะภารกิจที่เธอและลูกสาวต้องทำให้สำเร็จ แม่คะเราจะหาพ่อเจอไหม เสียงของเด็กหญิงวัย 12 ทำให้หัวใจของเธอเจ็บแปลบ เธอสูดหายใจลึกพยายามไม่แสดงความกังวล เราต้องเจอเขาแน่นอน ภาพอดีตย้อนกลับมาในหัวของเธอ สามีของเธอหายตัวไปเมื่อ 5 ปีก่อน ไม่มีจดหมายไม่มีร่องรอย เขาเหมือนละลายไปกับอากาศ เธอใช้เงินใช้เส้นสายทุกอย่างที่มีแต่ไม่พบเบาะแส จนกระทั่งวันนี้ ข้อมูลใหม่ที่เธอได้รับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เขาอยู่ที่ไหนนะ หัวใจเธอเต้นแรงขณะเปิดแฟ้มข้อมูล รูปถ่ายชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าขาด ฮ่าฮ่ายืนอยู่หน้าโรงงานในจังหวัดที่ห่างไกล ผมยุ่งเหยิงหน้าตาซูบผอม มือเต็มไปด้วยรอยแผลและคราบน้ำมัน มันคือเขาใช่ไหม สามีของเธอ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง นี่มันเป็นไปไม่ได้ เธอเงยหน้ามองลูกสาวดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แม่ พ่อเหรอ เธอกลืนน้ำลายลุกขึ้นยืน เราต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ รถยนต์หรูสีดำพุ่งออกจากเมืองด้วยความเร็ว สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าและถนนขรุขระ เธอไม่เคยขับเข้ามาในพื้นที่แบบนี้มาก่อน ไฟถนนเริ่มน้อยลงจนเหลือเพียงความมืด ลูกสาวของเธอจับมือของเธอแน่น แม่ หนูกลัว เธอบีบมือลูกเบาๆแม้หัวใจของเธอเองจะหวาดหวั่น ข้างหน้าคือโรงงานเก่าๆที่ไฟกระพริบ เสียงเครื่องจักรทำงานดังครืดคราด กลิ่นน้ำมันและเหล็กสนิมอบอวลไปทั่ว เธอก้าวลงจากรถหัวใจเต้นแรง เสียงรองเท้ากระทบบนพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ เธอเดินเข้าไปข้างใน เงามืดไหววูบอยู่ตามมุมห้อง เธอมองหาผู้ชายในรูป แล้วเธอก็เห็นเขา ชายร่างผอมโซผมยาวยุ่งเหยิง มือของเขาจับท่อเหล็กแน่น ใบหน้าของเขาซีดเผือดแต่แววตานั้น เธอจำได้ทันที มันคือเขา สามีของเธอ ริมฝีปากของเธอสั่นระริก ธันวา เสียงของเธอแทบไม่เป็นคำพูด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แล้วเธอก็เห็นบางอย่างในสายตาของเขา สิ่งที่ทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งร่าง มันคือความว่างเปล่า ไม่มีความดีใจ ไม่มีความคุ้นเคย ไม่มีแม้แต่การจดจำ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เขาจำเธอไม่ได้เลย เธอยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด ขาแทบก้าวไม่ออก ธันวานี่ฉันเองทารา เสียงของเธอสั่นไหว เขาไม่ตอบ สายตานั้นยังคงว่างเปล่า เหมือนมองผ่านเธอไป เธอกลืนน้ำลายฝืนยิ้มเดินเข้าไปใกล้ คุณจำฉันไม่ได้เหรอ มือของเธอสั่นเมื่อแตะที่แขนของเขา ร่างของเขาแข็งทื่อ เขาขยับตัวถอยหลังเล็กน้อย อย่ามาแตะฉัน เสียงของเขาแหบพร่าแต่มันชัดเจน เหมือนเขาหวาดกลัวเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกกระชากลงไปในหลุมดำ ธันวานี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไร เธอพยายามเพ่งมองเข้าไปในดวงตานั้น แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรักไม่มีความอบอุ่น ไม่มีแม้แต่ความเจ็บปวดของอดีต เขาเป็นเพียงเงาของผู้ชายที่เธอเคยรัก ลูกสาวของเธอยืนตัวแข็ง พ่อ เสียงของเด็กหญิงเบาราวกับกระซิบ เขาหันไปมองเธอ แต่ไม่มีความดีใจในสายตา ไม่มีรอยยิ้มไม่มีน้ำตา เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ น้ำเสียงของเขาเย็นชา มันไม่ใช่เสียงของธันวาคนเดิม เธอหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเอง ฉันตามหาคุณมา5 ปี เขานิ่งเงียบ เหมือนกำลังประมวลผลคำพูดของเธอ แต่แล้วเขาก็หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า5 ปีงั้นเหรอ เสียงหัวเราะนั้นไม่อบอุ่นเลย มันเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ผมคิดว่าคุณคงลืมผมไปแล้ว เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอ ฉันไม่มีวันลืมคุณ เขาหรี่ตามองเธอเหมือนกำลังสงสัย จากนั้นเขาก็หันไปมองลูกสาวของเธอ เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้ พ่อ หนูคิดถึงพ่อ เธอหวังว่าเขาจะอ่อนลง หวังว่าเขาจะโอบกอดลูก แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเพียงแค่จ้องมอง จากนั้น เขาก็พูดบางอย่างที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ฉันไม่มีลูก เธอตัวชาไปทั้งร่าง เด็กหญิงสะอื้น พ่อ พูดอะไรนะ เขาไม่ตอบ เพียงแค่หันหลังเดินกลับเข้าไปในโรงงาน ทิ้งเธอกับลูกไว้ท่ามกลางความเงียบงัน เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอแตกสลาย เธอไม่เข้าใจเลย เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เธอยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกสลาย ธันวา เธอเรียกชื่อเขาน้ำเสียงสั่นไหว เขาไม่หยุดเดิน ร่างผอมแห้งนั้นค่อยๆหายลับไปในเงามืดของโรงงาน ลูกสาวของเธอสะอื้นตัวสั่นเทา แม่ พ่อเป็นอะไรไป ทำไมพ่อพูดแบบนั้น เธอไม่มีคำตอบ เธอเพียงแค่รู้ว่านี่ไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป แต่เขายังมีชีวิตอยู่ แล้วทำไมเขาถึงทำราวกับว่าเธอไม่ใช่ใครเลย เธอกลั้นน้ำตามองรอบตัว โรงงานแห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงเครื่องจักรทำงานดังครืดคราด กลิ่นน้ำมันเหม็นฉุน แสงไฟกระพริบกระพริบสะท้อนกับผนังเหล็กเป็นเงาหน้าขนลุก เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย เธอต้องรู้ความจริง รออยู่ที่รถนะลูก เด็กหญิงส่ายหน้ากอดแขนแม่แน่น หนูไม่อยากให้แม่เข้าไปคนเดียว เธอลูบผมลูกสาวพยายามส่งยิ้มให้แม้ใจจะเต้นแรง แม่ต้องคุยกับพ่อให้รู้เรื่อง เด็กหญิงไม่อยากปล่อยมือจากเธอแต่ก็พยักหน้าอย่างกลัว ฮ่าฮ่าเธอหันหลังแล้วก้าวเข้าไปในโรงงาน อากาศภายในเย็นยะเยือกทั้งที่ควรจะร้อนจากเครื่องจักร เธอเดินผ่านแถวของช่างเครื่องในชุดเปื้อนน้ำมัน ทุกคนจ้องมองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาด เหมือนเธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ เธอกลืนน้ำลายฝืนเดินต่อ เธอมองหาเขา และเธอก็เห็น ธันวายืนอยู่มุมหนึ่งของโรงงาน กำลังง่วนกับการขันน็อตบนเครื่องจักรเก่า ฮ่าฮ่ามือของเขาสั่นเล็กน้อย เธอเดินเข้าไปใกล้ ธันวาคุณต้องบอกฉัน เขาหยุดมือหันมามองเธอช้า ฮ่าฮ่าดวงตาของเขาว่างเปล่า ฉันไม่มีอะไรจะบอก เธอกำมือแน่น อย่าทำเหมือนฉันไม่ใช่ใครเลย เขาถอนหายใจลุกขึ้นยืน เธอสังเกตเห็นว่าเขาดูอ่อนแอเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน เสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบน้ำมันและเหงื่อ ผมไม่อยากให้คุณมาตามหา คำพูดของเขาเหมือนมีดกรีดลงกลางใจเธอ ทำไม เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบ เพราะผมตายไปแล้วสำหรับคุณ เธอสั่นไปทั้งตัว ไม่จริง ฉันตามหาคุณฉันไม่เคยลืมคุณเลย เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าแต่คุณไม่เคยรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ เธอขมวดคิ้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ใครเอาคุณมาไว้ที่นี่ เขาไม่ตอบ แต่เธอเห็นบางสิ่งในแววตาของเขา ความกลัว เธอขนลุกไปทั้งตัว เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ เธอรู้สึกได้ เขากำลังปิดบังบางอย่าง บางอย่างที่น่ากลัว เธอสูดลมหายใจลึกพยายามสงบสติอารมณ์ ธันวาบอกฉันเถอะ เขาหลบตาก่อนจะก้าวถอยหลังเล็กน้อย เหมือนเขากลัวอะไรบางอย่างมากกว่ากลัวเธอ คุณต้องกลับไป น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ กลับไปซะตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เธอขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรงขึ้น ใคร เขาเงียบ เหมือนลังเล เหมือนถูกบางสิ่งกดดันให้ไม่สามารถพูดออกมาได้ เธอกลืนน้ำลายเดินเข้าไปใกล้ แต่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง หนักแน่น มั่นคง เธอหันขวับไปทันที ชายร่างสูงใหญ่ในชุดทำงานเปื้อนน้ำมันยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าไร้รอยยิ้มดวงตาเย็นชา เขามองเธอราวกับนักล่ามองเหยื่อ คุณเป็นใคร น้ำเสียงนั้นเรียบแต่แฝงไปด้วยอำนาจ เธอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงสันหลัง ฉันเป็นภรรยาของเขา เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ ชายคนนั้นเหลือบมองไปทางธันวา ธันวาก้มหน้าไม่กล้าสบตา เธอรู้ทันที เขากลัวชายคนนี้ ชายแปลกหน้ายิ้มบางๆแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกดีเลย น่าสนใจ เสียงของเขาฟังดูราบเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอช้า ฮ่าฮ่าเธอรู้สึกเหมือนถูกบางอย่างกดทับ เธอไม่ขยับหนี พวกคุณคงต้องรีบกลับไป ชายคนนั้นเอ่ยเสียงเรียบ เธอกำมือแน่น ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าฉันจะได้สามีกลับบ้าน ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของเขาเย็นยะเยือกจนเธอขนลุก สามีของคุณเหรอ เขาหันไปมองธันวาอีกครั้ง ธันวาไม่พูดอะไรไม่แม้แต่จะมองหน้าเธอ ชายคนนั้นยิ้ม คุณแน่ใจเหรอว่าเขาเป็นสามีของคุณจริงๆ เธอสะอึก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก คุณหมายความว่ายังไง ชายคนนั้นไม่ตอบ แต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมา บางอย่างกำลังผิดปกติอย่างรุนแรง และเธอ กำลังจะได้รู้ความจริงที่เธออาจไม่อยากรับฟัง เธอยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ชายคนนั้นพูด ทำไมเขาถึงถามแบบนั้น ธันวา เธอเอื้อมมือไปหาสามีของเธอ แต่เขากลับถอยหลัง ไม่กล้ามองหน้าเธอ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังลงตรงหน้า คุณเป็นสามีของฉันใช่ไหม เสียงของเธอสั่นเครือ ธันวาเงียบ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความกลัว ผมขอโทษ เธอรู้สึกเหมือนมีมีดกรีดลงกลางอก เธอส่ายหน้า หมายความว่ายังไง ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะเย็นยะเยือก คุณมาตามหาคนที่ตายไปแล้ว เธอตัวสั่น ไม่จริง เธอหันไปหาธันวา คุณยังมีชีวิตอยู่ ฉันเห็นคุณอยู่ตรงนี้ น้ำตาเอ่อขึ้นมาในดวงตาของเธอ ธันวากำมือแน่น เหมือนเขาต้องการพูดบางอย่างแต่พูดไม่ได้ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ คุณไม่รู้สินะ เธอถอยหลัง ชายคนนั้นยิ้ม ธันวาที่คุณรู้จักตายไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อน โลกทั้งใบของเธอหยุดนิ่ง เธอแทบหายใจไม่ออก คุณโกหก เธอกรีดร้องออกมา เขาอยู่ตรงนี้ ฉันเห็นเขา ฉันสัมผัสเขาได้ ธันวาหลับตา น้ำตาของเขาหยดลงบนพื้น มันเป็นความจริง เขากระซิบเสียงเบา เธอส่ายหน้า ไม่ ชายคนนั้นถอนหายใจ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ธันวาของคุณอีกต่อไป เธอไม่เข้าใจ เธอไม่อยากเข้าใจ แต่ลึกๆในใจของเธอ เธอรู้ว่าเขาพูดความจริง ธันวาเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว และเธอไม่มีทางพาเขากลับไปได้ เธอหลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอมาเพื่อพาสามีกลับบ้าน แต่เธอพบเพียงเงาของเขา เธอรู้แล้วว่า เธอต้องปล่อยมือจากอดีต เธอหันหลังให้ธันวาเป็นครั้งสุดท้าย และเดินออกจากโรงงานไปพร้อมกับลูกสาวของเธอ โดยที่รู้ว่า เธอจะไม่มีวันได้พบกับสามีของเธออีกเลย